นะครับเพราะว่าเราเหมามาจากโรงงานนะครับนะเราขายกันแบบทุกเศรษฐกิจนะครับนะไม่ว่าสินค้าจะขึ้นยังไงมันจะแพงยังไงเราไม่สนครับเราขายถูกอย่างเดียวทุกอย่างสิบบาททุกอย่างสิบบาทรีบเร่งกันเร็วไวครับ
สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้อยู่ที่ร้านปริชาติถิ่นลำปางนะฮะ
มาก่อนเลือกก่อน มาก่อนเลือกก่อนไม่มีผ่อนไม่มีดาวเงินสดเด้อสิบอกให้
วันนี้ผมจะทำ น้ำพริกปลาทูนะครับ พริกปลาทูนะ เหมือนเดิมนะฮะเราก็หาข้อมูลก่อนว่ามีอะไรบ้าง ปลาทูมีไหมครับ
เลยมาแล้ว เดินเลยมาแล้ว
มีหอมแดง หอมแดง ถ้าซื้อเยอะก็
มาแล้วมาแล้วก็เดินไมค์กันเลยครับเดินไมค์กันเลยจับดูกันเลยนะครับนะเออจับดูกันเลยนะครับนะไม่ต้องรีบร้อนครับพี่น้องไม่ต้องรีบร้อนกันเลยนะครับนะใจเย็นๆนะครับนะ
ก็จ่ายตังค์นะครับถ้าซื้อน้อยก็ขโมยเอา หอมแดงนะครับ กระเทียม เดี๋ยวเราซื้อแบบเหมาจ่ายเอาเนาะ
เลือกกันช้าๆนะครับสินค้าเรามีกันเยอะนะครับบางท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับนะก็สอบถามพนักงานเราก็ได้นะครับนะ
กระเทียมนะครับ พริกสด พริกสด
สินค้าเรามี
นิดเดียว
มากมายจนกว่าที่จะบรรยายกันไม่หมดเลยนะครับพี่น้องนะมาพิสูจน์ด้วยสายตาพี่น้องกันเองนะครับหาไม่เจอก็สอบถามพนักงานกันนะครับนะเลือกดูกันเลยเนี่ย
สดมะนาวมะนาว สองลูกก็พอ มีพริกป่นด้วยเหรอ
เลือกบังเลยครับนะ
พริกป่นเดี๋ยวขโมยเอาของป้าอ้วนได้
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ยินกระแสเสียงแล้วก็รีบเร่งไวๆนะครับ
อ่าร้านปริชาติที่ลำปางนะครับผักก็จะ
พบและชมสินค้าราคาถูกสุดประหยัดทุกอย่างสิบบาททุกอย่างสิบบาทแค่นั้นนะครับนะ
สด สดใหม่ทุกวันนะฮะ น้ำพริกปลาทูนะ
โอกาสนี้นาทีทองสำหรับพี่น้องกันนะครับวันนี้นะครับสินค้ามุมประหยัดอยู่ด้านนี้เลยนะครับรีบเร่งกันไวๆนะครับได้ยินกระแสเสียงนี้แล้วก็
เออ ใส่ต้นหอมเลย คือถ้าเราจะซื้ออะไรนี่เรา ถามถามแม่ค้าได้นะครับบางทีเราไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นเราก็หาข้อมูลนะครับ
จับเอามือลูกจับเอามือหลานประสานเอามือแฟนนะครับควงแขนเดินแอนมาด้านนี้กันเลยนะครับนะมาพบและชมสินค้าราคาถูกทุกอย่างสิบบาทสิบบาท
แล้วก็คิดตังค์นะครับ ยี่สิบบาท ร้านนี้ถูกมากนะฮะ
สิบบาทแค่นั้นนะครับ
แค่ต้นหอมก็ยี่สิบแล้ว นะเดี๋ยวเราไปซื้อปลาทูนะครับปลาทู ปลาทูนี่เราจะไปทำน้ำพริกนะครับ เราเดี๋ยววันนี้เราจะไปย่างที่ร้านป้าอ้วน อันนี้ปริชาติที่ลำปางนะครับ
เอาเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าครับพี่น้องเร็วๆเข้ายางเร็วๆเข้าครับเออจะหน่อยงูเอาเบ็ดป่าเด้อเด้อเออเป้าเป้าครับสินค้าราคาถูกทุกอย่างสิบบาทเออไม่แน่
อ้าวแม่ค้าไปไหนอ่ะ
จริงเราไม่กล้าให้พี่น้องมาพิสูจน์ด้วยสายตา
พอดีเลยครับ
อ่า
พี่น้องกันนะครับนะ
เข้าห้องน้ำแล้วก็หยิบ
เออเงินในกระเป๋า
นี่นะครับ
หยิบเลยครับ
ของท่านนะครับนะ
เดี๋ยวเราปลาทูนี่นะ
เลือกแล้วถ้าไม่ถูกจริงพี่น้องไม่ต้องซื้อนะครับนะ
อันนี้แพ็คละหกสิบบาท สองแพ็คร้อยนะครับ
ถ้าไม่ถูกจริงไม่ต้องซื้อนะเรากล้ารับประกันขนาดนั้นนะครับนะทุกอย่างสิบบาทอีหยังอีหยังก็สิบบาทอีหยังอีหยังก็สิบบาททุกรายการสิบบาทแค่นั้นนะครับ
เราแพ็คเดียว ตังค์ไม่จ่ายด้วย เพราะว่าแม่ค้าไม่อยู่นะครับ อันนี้ร้านโยปลาทูสดนะครับ จ่ายซะหน่อย
จากสั้นๆสิอือฮึ
วันนี้เราได้แม่ครัวกิติประศัพท์นะครับ ป้าอ้วน ตำน้ำพริกปลาทู
อืม
รับรองอร่อยแน่นอนเพราะว่า
แน่นอนอยู่แล้ว ฝีมือยี่ฝีมือเยี่ยม
นี่นะ
ฝีมือเยี่ยมใส่ชูรสเยอะๆอืม
<laughs>
อืม ใส่ชูรสเยอะๆจะได้อร่อย ใส่ผักน้อยๆอืมตำน้ำ
ใส่น้ำพริกปลาทูครับ
อืมตำน้ำพริกปลาท
ปลาทูนี่ใหูม่ๆเลย
อืมตัวใหญ่ๆซื้อจากตลาดนัดโบเบตัวใหญ่ น่าทานมาก อร่อยนะจ๊ะ
อันนี้เราย่าง ให้มันหอมนะครับ
อืม อืม
พริกกระเทียมหอมแดง
อืม โอเคเลยอืม
อันนี้ป้าอ้วนนะครับเดี๋ยวผมเดินไปข้างหน้าก่อน
แซ่บแซ่บค่ะฝีมือป้วนยอดค่ะยอด
ป้าอ้วน เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าครับ
เออ อืม อืม
ป้าอ้วน
อืม
ลุงอ้วนนะครับอันนี้ร้านป้าอ้วนนี่ขายลาบขมต้มแซ่บนะครับ
อืม
ลาบนี่คนใหม่ๆเลย
อืม
อันนี้จะทำน้ำพริกปลาทูนะครับ
อืม
พริกปลาทู
อืม
นี่นะ
อืมน้ำพริกปลาทูอร่อยค่ะ
ปลาทูเราก็ ถ้าจะให้เร็วก็ต้องเอาไปคั่วเนาะ
อืม
แต่อันนี้เราย่างเอานะครับ
อืม
ตามสภาพ
อืมเราเราทำแบบฝีมือโบราณ เราย่างก่อน อืม เราทำแบบฝีมือโบราณย่างก่อนเราค่อยไปตำน้ำพริก อืม
ลุงอ้วนนะครับ
อืม
ลุงอ้วนกินลาบเหมือน
เยี่ยมเยี่ยมอืมอืมอืม
<laughs> เงินทองไม่รั่วไหลนะกินของกันเอง
จ้าอืม อ้าวแน่นอนแน่นอนอืม อืม
เจอกับป้าอ้วนนะครับลาบขมต้มแซ่บ
อ่ะ จ้า
ตลาดโบเวสัญจร <laughs> อันนี้ปิ้งเห็ดปิ้งเห็ด
จ้าอืม แซ่บมากเลยค่ะน้ำพริกปลาทู
นายแอลไปทิ้งไหน
ตามตามแรงๆนะครับตามแรงๆหน่อย
ของแท้ ตำแรงๆอ่ะโอเคโอเค
นึกว่าไปทิ้ง
น้ำพริกปลาทูอร่อยค่ะแซ่บๆค่ะ อ่อนจ้า แล้วก็พริกก็เผาแล้วก็ตำค่ะ
ตามกี่ครั้งครับ
อืมตำครกเดียวค่ะหลายครั้งค่ะ ให้มันละเอียดหน่อย จะได้อร่อยมากๆค่ะ
เอาเอาใส่ถุงนะครับ อ๋อปลาทูมาแกะ
ปลาทูแกะก่อน แกะปลาทูก่อนให้เรียบร้อย
ปลาทูนี่ตัวผู้ตัวเมียครับ
อืมปลาทูเหรอคะตัวเมียจ้าตัวผู้มันตัวเล็กๆจ้าตัวเมียใหญ่ๆจ้า
นั่งไอ้เป้เดี๋ยวนู่น
นั่งไอ้เป้คุณตีอืม
นางเป้
ใบตองขี้ยานผีเว้ย อ่ะ ครับ ครับมา น่ารักเสียไม่มีอร่อยอร่อย
ใกล้จะเสร็จ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
อืมใกล้จะเสร็จแล้วจ้า
อันนี้
แซ่บอีหลีค่ะ
ครัวประจำตลาดนะครับ
อืม <laughs> ใช่แล้วค่ะ
ครัวตลาดโบเว
ครัวตลาดโบเบ้ค่ะเอาอาจารย์ดู อืม
โอ้โห
แล้ว
โอ้ปลาทูปลาทูแค่สองตัวนี่ได้เยอะเนาะ
อืมได้เยอะมาก ปิ้ง
น้ำพริกปลาทูนะครับ เสร็จแล้ว
ทำการใส่ถุงได้แล้วค่ะ
แม่ค้าสวยมาก
ค่ะ
ครับ คารม
แม่ค้าเก๋แล้วก็สวยอยู่จ้า
คารมนี่ไม่ธรรมดา หลอกลูกค้าได้ทุกคน
โอ้ยพูดอาจารย์ก็ เดี๋ยวลูกค้าตื่น
นี่นะครับเจียวปลาทูนะครับนี่มีเห็ด
ไม่เห็น
เห็ดนะครับ
แต่ไม่ใช่
อะไรของเขา อันนี้เห็ดย่างนะครับนี่กินกับน้ำพริกปลาทู อร่อย โอ้มะเขืออืม มะเขือไม่ได้หั่นนะ กินไงเนี่ย อืม เขือยาว อืม เห็ดนะครับเห็ด อืมอืม